ตะกรุดวัดกาหลงเนี่ยก็เลยมาดังเพราะว่าตี๋ใหญ่นี่แหละเขาเรียกว่าตะกรุดตี๋ใหญ่กันเลยเพราะว่าตี๋ใหญ่มันใช้ตะกรุดดอกเนี่ยไปอย่างโชคโชนร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำมันได้หมดจนกระทั่งมีคนบอกว่าตี๋ใหญ่เนี่ยมันหายตัวได้หลายคนที่เขาใช้ตะกรุดหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนี่ยก็ยืนยันเรื่องเดียวกันเลยก็คือเรื่องของความเหนียว ความเชื่อเป็นจุดกำเนิดของศรัทธา และความศรัทธา ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง หลวงพ่อสุดนี่ก็เป็นพระเกจิที่โด่งดังมากในช่วงยุคประมาณ 2500 สัก 10 กว่าเรื่อยมา ท่านเป็นเจ้าวาดอยู่วัดกาหลง ว่าเดิมเนี่ยท่านไม่ได้เป็นคนที่พื้นเพนั้นท่านเป็นคนร้อยเอ็ดแล้วก็บวชที่ร้อยเอ็ด แล้วก็ธุดงค์จาริกมาเรื่อย ระหว่างที่ธุดงค์มาเนี่ยท่านก็จะได้ไปพบกับบรรดาเกจิดังๆในยุคนั้น หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม ท่านก็ได้ร่ำเรียนวิชาต่างๆมาจากบรรดาเกจิดังๆ แล้วพอท่านมาถึงตรงวัดกาหลงเนี่ยของจังหวัดสมุทรสาครเนี่ย ทางชาวบ้านนี่ก็เห็นว่าท่านเป็นพระที่มีวัดปฏิบัติดีงาม น่าเลื่อมใสแล้วก็มีวิชาอาคมแก่กล้า ชาวบ้านสมัยนั้นก็ เรียกว่าขอให้ท่านอยู่จำพรรษาที่วัดกาหลง นะท่านก็อยู่แล้วก็ต่อมาก็ได้เป็นเจ้าอาวาสที่วัดกาหลง ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครก็เป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่ามี ชายฉกรรจ์อยู่เยอะ พวกตังเกพวกชาวเรือ บางทีก็จะเก่งมาเหล็กเกเรตีรันฟันแทงกันหน่อย พวกนี้ก็จะต้องมาหาของขลังไปคุ้มครองตัวกัน แล้วก็หลวงพ่อสุดนี่ท่านก็จะเป็นคนที่สักยันต์ ท่านก็จะมียันต์ของท่านก็สักยันต์ให้คนพวกเนี้ย แล้วก็ปรากฏว่าพวกตังเกพวกนี้ก็จะเหนียว ต่างคนต่างมีมีดเนี่ยแทงกันไม่เข้า ต่างคนต่างแทงกันแล้วแทงกันไม่เข้า ก็เป็นที่เลื่องลือฮือฮา แล้วก็คนก็มาขึ้นท่านเยอะ จนตอนหลังนี่คนที่แบบมาสักยันต์กับท่าน แล้วก็ไป ก่อคดีกันทางการก็เลยมา หาท่านแล้วก็ขอร้องให้ท่านเลิกสัก นะบอกว่าเลิกสักเพราะว่ามันก็สักไปแล้วไม่รู้ใครเป็นใครเดี๋ยวมันก็ไปเป็นโจรเป็นอะไรแล้วมันทำให้ตำรวจนี่ลำบากในการตามจับท่านก็เลยเลิกสักไป ก็มาทำเป็นวัตถุมงคลเป็นตะกรุดที่มีชื่อเสียงดังๆมากๆที่ชัดเจนก็คือตะกรุด108นะตะกรุด108นี่คือว่าเป็นตะกรุดดอกเล็กๆก็คือเป็นตะกรุดที่ทำมาจากโลหะทั้งทองฝาบาทเงินแล้วก็ทองแดงเนี่ยเป็นหรือนาคเนี่ยแล้วก็ม้วนเป็น ตะกรุดเล็กๆเนี่ยแล้วก็ร้อยด้วยเชือกเป็นแถบไว้อย่างเงี้ย108 ดอกทั้งหมดซึ่งแต่ละตะกรุดนี่ก็จะลงอักขระไม่เหมือนกัน ก็จะครอบคลุมเรื่องของคุ้มกันภัย มหาอำนาจบารมีกันเขี้ยวงาอะไรต่างๆนี่ครบถ้วนหมดอยู่ในนี้อยู่ใน108 ดอกตะกรุดที่ท่านทำในยุคถัดมาก็จะเป็น เขาเรียกว่าตะกรุดโทนของหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ก็จะเป็นตะกรุดลักษณะนี้ ความยาวประมาณ4 นิ้ว3 นิ้ว4 นิ้วนะส่วนใหญ่เป็นทองแดงว่าบางคนก็มีตะกั่วมีอะไรบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นทองแดงหมด แล้วก็ ท่านก็จะถักเชือกไว้ ตัวยันที่ท่านลงเนี่ย ว่ากันว่าเป็นยันส่วนตัวที่ท่านใช้ก็คือยันตะกร้อยันตะกร้อเนี่ยก็มีที่มาที่ไปคือว่า ท่านเองเนี่ยบอกว่า ลูกตะกร้อเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมันทนมากมันทนมือทนเท้าเพราะมันทำจากหวายใช่ไหม ท่านก็จะเอาลายตะกร้อเนี่ยมา ผูกเป็นยันขึ้นมาแล้วก็ตอนแรกท่านก็ใช้ยันเนี่ยสัก ให้คนเป็นยันตะกร้อต่อมาก็ลงไว้ในตะกรุดเนี่ยแล้วก็ม้วนเชื่อว่าในยุคต้นน่ะหลวงพ่ออาจารย์ด้วยมือเขียนด้วยมือแล้วก็ยุคต่อมาก็เป็นยันปั๊มละ คือปั๊มเป็นยันตะกร้อลงไปเพราะว่าต้องทำจำนวนเยอะขึ้น ยันตะกร้อนี่ก็เป็นยันที่ มีความคงทนเหนียว ก็คือเหมือนกับตะกร้อนั่นเองก็คือแบบว่าทนทายาทไปไหนแล้วก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นโดนมือโดนเท้าไงก็ไม่เป็นไรก็คือนั่นคือแบบอุปเทศของเขาของท่านก็จะมีสัญลักษณ์ก็คือว่าเมื่อถักเชือกแล้วเนี่ยก็จะมีลูกสะกดสองข้าง คนสมัยก่อนก็คาดเอว ผูกเลย ผูกเงื่อนพี่รอด คือเคล็ดของ ก็คนโบราณแหละคำว่าพี่รอดมันคือรอด ซ้ายทับขวาขวาทับซ้าย สอด นี่ก็เป็นเงื่อนพี่รอด ซึ่งเงื่อนพี่รอดเนี่ยยิ่งดึงยิ่งแน่นผูกแล้วแบบไม่หลุดง่ายๆตะกรุดที่มาสร้างชื่อเสียงให้ท่านโด่งดังมากๆเนี่ย ก็คือในช่วงยุคประมาณปี 2520 กว่าเนี่ยคือมันมีโจรอยู่คนหนึ่งนั้นดังสุดในเมืองไทยแหละ ก็คือตี๋ใหญ่ ซึ่งตี๋ใหญ่เนี่ยเป็นโจรที่เรียกว่า เขาเรียกว่า คือมันเป็นคนบุคลิกหน้าตาดีผิวขาว รูปร่างสูงโปร่งแต่ว่าด้วยความที่มันถูกรังแกมาอะไรต่ออะไรมามันก็ต่อสู้จนกระทั่งมันกลายไปเป็นนักเลงขึ้นมาพอเป็นนักเลงก็เลยแบบเริ่ม ที่จะแบบว่ามีลูกน้องมามากมาย ทีนี้เนี่ยในช่วงปี 2510 กว่าเรื่อยมาเนี่ยตี๋ใหญ่เนี่ยก็ เริ่มที่จะ มีอิทธิพลกับคนรอบข้างเริ่มเป็นแบบเป็นขาใหญ่ในบริเวณแถวนั้นคนก็เริ่มเกรงอกเกรงใจเขามากขึ้นทางการตำรวจก็ไป ตามจับแล้วก็ทุกครั้งที่ไปจับนี่ก็ไม่สามารถจับได้ตี๋ใหญ่จะหนีไปได้ทุกครั้งจนกระทั่งมีคนบอกว่าตี๋ใหญ่เนี่ยมันหายตัวได้ตำรวจไปล้อมไว้เป็นร้อยๆเนี่ย มันก็เดินฝ่าออกมาหน้าตาเฉยเจอกับตำรวจเนี่ยตำรวจไม่ทันรู้ตัวโดนยิงตายก่อนก็มีความเชื่อในสมัยนั้นก็ถือว่าตี๋ใหญ่นี่เป็นโจรที่ระดับขุนโจรนะเพราะว่ามันมีวิชาอาคมมันเก่งแล้วก็เขาก็รู้กันในช่วงนั้นนะว่าตี๋ใหญ่เนี่ยเขาเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ซึ่งตี๋ใหญ่ในสมัยนั้นน่ะก็จะมี ผ้ายันของหลวงพ่อผืนหนึ่งแล้วก็มีตะกรุด แบบนี้ดอกหนึ่งตะกรุดโทนเนี่ยคาดติดตัวตลอด ไปไหนตี๋ใหญ่ต้องมีตะกรุดโทนนี่คาดติดตัวพร้อมผ้ายันผืนหนึ่งเสมอแต่ละเรื่องราวมันก็จะเล่ากันมาไม่เหมือนกันนะ เรื่องที่ประมวลกันมาได้คือว่าจนกระทั่งตี๋ใหญ่เนี่ยเขาก็ไปเที่ยวซ่องโสเภณี แล้วเวลาไปเที่ยวซ่องนี่ก็พอจะไปมีอะไรกับผู้หญิงเนี่ยก็ถอดตะกรุด เอาไว้ แล้วพอจะออกจากซ่องเนี่ย หาตะกรุดไม่เจอแล้วก็ทีนี้ทางการเนี่ยตำรวจเนี่ยมาเหมือนกับมาดักทางเข้า ซ่องเนี่ยตี๋ใหญ่ก็ต้องรีบหนีออกมาโดยที่ยังไม่ได้เอาตะกรุดมาด้วยตะกรุดก็หายไป เขาก็หนีออกมาปุ๊บตี๋ใหญ่ก็ จำเป็นต้องไปเอาตะกรุดใหม่เขาก็เลยเดินทางไปที่วัดกาหลงอีกครั้งหนึ่งว่ากันว่าเมื่อไปหาหลวงพ่อสุดเนี่ย หลวงพ่อสุดท่านไม่ให้แล้วตะกรุดท่านก็บอกตี๋ใหญ่ว่า ไอ้ตี๋พอเถอะพอแค่นี้เถอะ คือ ท่านคงมองเห็นแล้วว่าไอ้นี่เอาไปก็เอาไปก่อกรรมทำเข็นท่านก็เลยไม่ให้แล้วพอตี๋ใหญ่เนี่ยออกมาจากวัดกาหลงเนี่ยทางตำรวจนี่ก็มาดักซุ่มอยู่ซึ่งตอนนั้นตำรวจกับทางลูกน้องของตี๋ใหญ่เนี่ยรู้กันแล้วตำรวจนี่เขาซื้อตัวไว้แล้วไอ้นี่ก็เลยลวงตี๋ใหญ่ออกมาพอถึงปากทางเนี่ย ก็ตำรวจก็ลุมยิงตี๋ใหญ่ตายตะกรุดวัดกาหลงเนี่ยก็เลยมาดังเพราะว่าตี๋ใหญ่นี่แหละเขาเรียกว่าตะกรุดตี๋ใหญ่กันเลยเพราะว่าตี๋ใหญ่มันใช้ตะกรุดดอกเนี่ยไปอย่างโชคโชนร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำมันได้หมดเลย หลายคนที่เขาใช้ตะกรุดหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนี่ยก็ยืนยันเรื่องเดียวกันเลยก็คือเรื่องของความเหนียวในพื้นที่นั้นเนี่ยก็หลวงพ่อสุดเนี่ยท่านก็จะเป็นที่นับหน้าถือตามากเพราะคนที่เป็นลูกศิษย์ฝั่งท่านเนี่ยก็จะเหนียว อย่างที่บอกว่าตังเกมต่างคนต่างเมามีมีดคนละเล่มนะแทงกันจ้วงกันอยู่นั่นนะคือแทงไม่เข้าทั้งคู่เพราะต่างคนต่างมีตะกรุดหรือมียันหลวงพ่อสุดวัดกาหลงอยู่ด้วยกันคือจริงๆปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่าหลวงพ่อที่ยังทำตะกรุดอยู่เนี่ยก็ยังมีอยู่หลายท่านที่เก่งๆทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคนจะต้องคิดก่อนว่า อยากได้พุทธคุณอะไรจากตะกรุดนั้นแล้วเราก็จะต้องรู้ว่าพุทธคุณที่มีขึ้นมาเนี่ย หลวงพ่อไหนเป็นคนที่สร้าง ในปัจจุบันถ้าเราดูปุ๊บไม่ว่าจะเป็นเกจิไหนสร้างก็ตามเนี่ย เราต้องดูก่อนว่า1เกจิท่านนั้นเนี่ยวัดปฏิบัติของท่านดีไหมงั้นเราก็ดูว่าหลวงพ่อไหนที่ว่า เก่งๆทุกวันนี้ก็ยังมีนะหลวงพ่อที่ท่านทำแล้วเก่งๆก็ ยังมีอยู่ตะกรุดนั้นต้องสร้างขึ้นมาด้วยเจตนาบริสุทธิ์ในการที่ต้องการช่วยคน คือไม่ได้ทำมาขายไม่เป็นการค้า นี่คือเจตนารมณ์บริสุทธิ์ของเกจิสมัยก่อนคือทำตะกรุดนี้มาเองเอาไปใช้ป้องกันตัวเองเอาไปใช้ค้าขาย ของพวกนี้จะเป็นของดี โดยพื้นฐานอยู่แล้วเพราะว่าสร้างด้วยเจตนาที่ดี ไม่ต้องหาของแพงมาก ดูของที่สตังค์เราพอซื้อไหวแต่ว่าให้ดูอย่างเนี้ยว่าหนึ่งเวลาไปแล้ว วัดปฏิบัติของท่านดีไหมเราเลื่อมใสในตัวท่านไหม ว่าถ้าท่านเก่งท่านดีจริง สิ่งที่ท่านทำมาด้วยเจตนาบริสุทธิ์ในความช่วยเหลือคนก็เป็นเรื่องดี นะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวของเครื่องรางของขลังที่มีมาตั้งแต่โบราณกาลนะครับ แล้วก็ใช้กันมาดีทุกวันนี้ ถ้าท่านใดที่ชมแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็แชร์ไปเยอะๆ จะได้เห็นกันเยอะๆ แล้วก็มีคนเข้ามาช่วยติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากทุกท่านนะครับ